สบายดี สบายดีเด้อ บรรยากาศตอนสายๆ ตะเบิ่นก็ไปเอาฟืนมา แก่ฟืนมา ฮะ ถามถ่าน ถามก็บ่มีแล้ว บอกเขาบ่มีถ่าน ถ่านเอาไว้ดัง ยังถ่าน 10 กว่าสอบนะ ไว้ดังเอง บ่ได้เผาถ่าน เพื่อสิได้เผา เพื่อสิได้ก็บ่ได้ง่าย นี่ก็ แล้วก็เอาฟืนมาเนี่ย เพิ่นแปลงเตา เพิ่นตึกหมู่บ้านนี่ก็ได้ เพิ่นแปลงเตาเพิ่นทางข้างล่าง อยู่อุโมงค์เพิ่นนะ เอาฟืนมา จักมื้อใดสิได้เอาลง หามันก็เอามาเผาไปสิแหละ เผาฟืนดัง เผาถ่านดัง พอได้ดังว่าซั่นซะ ถ้ามันหลายก็ปล่อยออกแน่ บางเลยได้ดอกอันนี้ข่อยหล่น บางเลย ดอกทองอุไรนี่ อื่น อาจจะหมด แล้วก็ปงใหม่ซ้อนๆ ขึ้น 4-5 มื้อก็ปงเหลืองเออขึ้นอีก ดอกอันนี้นะ เบิ่งท้องฟ้าครึ้มๆ ฝนรินเยะๆ ตกก็บ่ตกดอก แต่ว่าพอแต่รินเยะๆ หั้นนะ บัดแดดบัดบดว่าซั่นซะ แม่มอนก็ซอยข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นมาแล้วก็นึ่งข้าว นึ่งข้าว ค้างหม้อข้าวแล้วก็ ข้าวสุกแล้วก็สิเฮ็ดกินต่อ อาบน้ำล้างถ้วย แม่มอนตื่นมา เวียกบ้านการเฮือนเนาะ แม่บ้านแม่เฮือนเฮา เป็นแนวนี้แหละ ข้าวหอมหอม ข้าวใหม่เนี่ย หอมแท้ หอมขาว แต่กินข้าวใหม่นี่เปลืองกว่าข้าวเก่าเด้ ข้าวใหม่นี่เฮามาส่ำใดส่ำนั้นมันบ่ขึ้น บ่คือข้าวเก่า ข้าวเก่านะเฮามาแล้วมันขึ้น มันหลาย มันบ่เปลือง ข้าวใหม่นี่มาส่ำใดก็ส่ำนั้น กินก็เปลืองเปลือง <laughs> มันแซ่บ กินข้าวใหม่มันแซ่บ มันหอม กินข้าวล้าๆ กะมันเขาว่าซั่นซะ แล้วเรียบร้อย นี่ก็แม่มอนสิแกงเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ แกงเนื้อ ใส่ผักกาดส้ม ส้มผักนางตู่ ผักบัว ผักเบีย ต้นหอมใส่ในนี่ แกงเนื้อ ปรุงอิหยังเรียบร้อยแล้ว หม้อกะพดเรียบร้อยแล้ว เอาเนื้อลงเนาะ แกงเนื้อใส่ผักกาดแซ่บ ผักกาดส้ม กาว่าเนื้อสุกอีกสักพัก ก็จะเอาผักลงเนาะ ขั้นตอนสุดท้าย นี่ก็มาเอาผักลงเด้อ นี่ เนื้อสุกแล้วก็เอาผักลง แกงเนื้อใส่ผักกาดส้มแซ่บ โดนบ่ได้กินแกงเนื้อใส่ผัก ตะกี้ก็มักแกงใส่ผักกาดผักหยังแบบซี้แหละ หอม ใส่ผักนางตู่ แกงใส่กะหล่ำนี่มันหวานโพด แกงใส่อันนี้แหละผักกาดส้มนี่ มันแซ่บ เห็นบ่ สีสันแกงแม่หมอน มากินนำเด้อลูกหลานเอ้ย กินนำแม่เด้อ เพื่อนเพื่อน เอื้อยอ้ายน้องเนาะ ทางต่างประเทศ ทางประเทศไทย <laughs> มีรุ่นเอื้อย มีรุ่นน้อง รุ่นลูกรุ่นหลานเพื่อนเนาะ เห็นบ่ แต่แซ่บบ่นะ แกงเนื้อนะ มาเด้อ มาเด้อ แล้วเรียบร้อยเด้อ แกงเนื้อแม่หมอนมาแซ่บๆ นี่ก็ทอดหมู แซ่บๆ เหมือนกันเด้อจ้า อ่ะ สบายดีลูกหลาน กินข้าวนำกันเด้อ มา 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 แกงเนื้อ แกงเนื้อใส่ผักแซ่บๆ <laughs> อากาศก็ฮ้อนได้มื้อนี้นะ ลมอยู่แต่ก็ฮ้อน ฮ้อนคู่มื้อ ลมฮ้อน บ่ได้หนาวเลย กลางคืนก็ฮ้อน เมื่อคืนนี่ก็ฮ้อน เมื่อคืนนี่ก็ แซ่บ สุดยอด แกงเนื้อแม่หมอน <laughs> มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ บ่ลองบ่ฮู้ อยากกินฝีมือแม่หมอนแล้วกะข้ามมาเด้อ <laughs> สิทำกับข้าวสู่กิน ไฟฟ้าดับเฮือนแม่หมอนนะ ไฟฟ้าดับแต่เช้า จะเป็นหยัง รถตำหลักไฟอีกแล้วบ่ เบิ่งคลิปก็บ่ได้ กินหยังก็บ่เท่ามือยุบเนาะ มือยุบแต่สำบาย รถโดยสารสะหวันเซโน แกงน้ำใส แกงน้ำใสก็แซ่บ อีกเนื้อ อ่อมก็แซ่บ คันอ่อมก็อ่อมใส่หมากแข้งหมากเขือ แซ่บ จักสิไปทางใดแม่หมอนก็บ่ฮู้ทางไปล่ะ แต่หันไปนี่ก็ขี้คร้าน เมื่อย อยู่เฮือนเอง ออกไปเฮือนอ้นหมดเท่านั้นละ <laughs> เข้าตลาดหมดเท่านั้น ทางแม่หมอนไป จากเมือพะลานอยู่บ้าอยู่มื้อนั้นมื้อนี้อยู่นี่ มาเล่นนำพ่อวัน ตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวแล้วสองผัวเมียเพิ่น เฮ็ดนาสองผัวเมีย ลางเทื่อก็ลูกฮักเพิ่นมาซอย คลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อ ลูกหลานเอ้ย <laughs> โอเค บาย